ดีค่ะ วันนี้มาแนะนำกลองรำวงนะคะ จะเป็นกลองของจังหวัดอ่างทอง กลองโอทอปนะคะ จะประกอบด้วยหนัง หนังวัวอย่างดี ไม้กลึงทั้งท่อนนะคะ ผิวไม้ดูใกล้ๆเลย ผิวไม้สวยงามมากนะคะ ขึงด้วยเชือกไนล่อนแข็งแรง ตีได้สองด้านนะคะ อีกด้านหนึ่งค่ะ เดี๋ยวลองมาฟังเสียงดูนะคะสนใจติดต่อมาได้ที่เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด ห้า หนึ่ง สอง สอง สี่ หนึ่ง ศูนย์ สี่ นะคะ รับจัดส่งพัสดุทั่วประเทศ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ